จงโบกมือลาคนรักสี่ประเภทนี้ ข้อหนึ่ง คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนนะคะ แล้วเขาไม่เคยเห็นความดีของคุณเลย ทั้งๆที่คุณก็เป็นคนดี คุณก็ทำดีกับเขามากมาย แต่เขาไม่เคยเห็นความดีและไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณเลยนะคะ ดังนั้นแล้วอย่าได้อยู่กับคนแบบนี้นะคะ จงโบกมือลา say goodbye คนแบบนี้จะดีกว่านะคะ ไปอยู่กับคนที่เขาเห็นความดีคุณ เห็นคุณค่าคุณ เห็นสิ่งที่คุณทำให้กับเขานะคะ เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีและก็มีคุณค่า คนแบบนี้สมควรที่คุณจะเลือกเป็นแฟนนั่นเองค่ะ ข้อสอง คนที่โต้เถียงกับคุณและทำให้คุณโกรธ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนนะคะ แล้วเขาเนี่ยหาเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาโต้เถียงกับคุณอยู่เสมอ ทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึกโกรธอยู่เสมอ คุณจะทนอยู่กับคนแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะหาเรื่องมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย มาโต้แย้งโต้เถียงกับคุณ และทำให้คุณเนี่ยโกรธอยู่เสมอ ถ้าคุณอยู่กับคนแบบนี้นะคะ อารมณ์คุณเนี่ยจะแย่ เพราะว่าอารมณ์โกรธเนี่ยมันเป็น vibration ที่ไม่ดีนะคะ คุณจะโกรธแล้วคุณจะหงุดหงิด ทำอะไรเนี่ยก็จะไม่ดี ทำอะไรก็จะหงุดหงิดอยู่เสมอ ดังนั้นแล้ว จงหลีกเลี่ยงแฟนประเภทประเภทนี้นะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อสาม คนที่จงใจทำให้คุณรู้สึกแย่ ถ้าเกิดคุณมีแฟนแล้ว เขาพูดให้คุณรู้สึกแย่อยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อผ้าอะไร เขาว่า อุ๊ย ทำไมใส่ชุดนี้แล้วดูไม่ดีจังเลย ใส่ชุดนี้แล้วดูอ้วนจังเลย อะไรก็ตาม พูดให้คุณรู้สึกแย่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ทำกับข้าว เขาก็บอก อุ๊ย กินไม่ได้เลย เค็มเงี้ย ไม่กินหรอก อะไรแบบนี้ ทำให้คุณรู้สึกอาย ทำให้คุณรู้สึกแย่อยู่เสมอ และโดยเฉพาะนะคะ ต่อหน้าคนอื่นมากมายเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกอับอายขายขี้หน้าต่อหน้าคนอื่น คนแบบนี้คุณสมควรที่จะโบกมือลานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยู่กับคนแบบนี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำอะไรก็แย่ ทำอะไรก็ไม่เข้าหูเข้าตา ทำอะไรก็ เอ่อ แบบว่าไม่ดีสำหรับสายตาเขาไปหมด ดังนั้นแล้วนะคะ โบกมือลาคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าคนที่เขารักคุณจริงๆ ไม่ว่าอาหารคุณจะทำอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย เขาก็จะเต็มใจกิน เขาจะว่า อุ๊ย อร่อยนะ แต่อาจจะเผ็ดไปหน่อยนะ ครั้งหน้าลดเผ็ดลงหน่อยนะ คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาจะชมเชยอยู่คุณอยู่เสมอ แต่คนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่เนี่ย ไม่สมควรที่คุณจะเลือกเป็นแฟนนั่นเองค่ะ ข้อสี่ คนที่ตัดสินคุณในทางที่แย่ๆ ถ้าเกิดคุณมีแฟนนะคะ แล้วเขาเนี่ยเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไปฟังคนอื่นพูดเกี่ยวกับคุณมาในทางที่ไม่ดีอะไรต่างๆนานา อาจจะเป็นเพื่อนเขาญาติพี่น้องเขาว่า เอ้ย อย่าไปคบกับอีผู้หญิงคนนี้นะ ผู้หญิงคนนี้มีลูกแล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่จะมาเกาะเธอนะ นู่นนี่นั่น เป็นผู้หญิงที่จะมาหลอกเธอนะ คนที่เชื่อคนอื่นและก็ตัดสินคุณเนี่ยไปในทิศทางที่แย่ๆ และก็ไม่เชื่อคุณเลยนะคะ คนแบบนี้ไม่สมควรที่คุณจะเลือกเป็นแฟน สมควรที่คุณจะ หันแบบว่าเดินจากไปไม่เหลียวหลังโบกมือลา say goodbye คนแบบนี้จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เขาชอบคุณจริงๆ รักคุณจริงๆ เขาจะถามคุณก่อนว่าเธอได้ทำแบบนี้ไหม ถ้าคุณบอกว่าเออฉันไม่ได้ทำนะ ที่ผ่านมาเนี่ยแบบมันเป็นการเข้าใจผิดนู่นนี่นั่น เขาจะเชื่อคุณและจะไม่ตัดสินคุณไปในทิศทางที่แย่ๆนะคะ ถ้าเขาเนี่ยรักคุณจริงๆ แต่คนที่เขาตัดสินคุณไปในทางที่ไม่ดี ไปในทิศทางที่ไม่แย่ๆเนี่ย แปลว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าคุณเดินออกจากคนสี่ประเภทนี้นะคะ คนที่เป็นพิษนะคะ คนที่เหมือนกับวางยาพิษให้คุณเนี่ย คุณจะรู้สึกดีขึ้นทันที คุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยแบบโอ๊ยสดชื่นแจ่มใสสุขภาพจิตดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วอย่าไปทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่ๆห่วยๆ ความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจของคุณนะคะ ครูนุชขอเป็นกำลังใจทุกคนเนี่ยก้าวผ่านจากคนแบบนี้นะคะ กล้าเดินออกจากคนแบบนี้ แล้วคุณจะมีความสุขแฮปปี้แล้วก็มีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ